โอเคขึ้นหน้าจอแล้วพี่น้ำทิพย์ว่ามาเลยมีตัวไหนบ้างผมเอากระดาษ
มี37 มี 47
มี 3 3 7 4 7
มี57
5 7
มี97มี95
95 97 95ใช่ไหมครับ
09
09 9
แล้วก็มี28
28
ก็มี04แล้วก็มี23ค่ะ
0มี23ตัวที่พี่น้ำทิพย์ส่งมาให้เลยใช่ไหมตัวนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเลข
แล้วก็3
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมพูดไล่เรียงตามนี้นะครับใครจะเอาเลขพี่น้ำทิพย์ไม่ต้องซื้อก็ได้ให้แคปไว้ก่อนเนาะให้แคปดูไว้ก่อนก็ได้ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับเลขวิ่งรูดใช่ไหมรูดวิ่งมี7กับ9เนาะพี่น้ำทิพย์
ค่ะ
วิ่งมี7กับ9นะครับซึ่งตัวเจาะก็จะมี37
ค่ะ
47 57นะครับแล้วก็มี90 95 97 40 28 23ซึ่งไอตัวเลขตัวนี้วงเล็บเนี่ยหมายถึงอะไรครับ
ตัวเจาะเจาะค่ะ
ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นเลย
ค่ะ ตัวเจาะเน้นค่ะ
แสดงว่า ตัวเน้นนะครับซึ่งตัววงเล็บเนี่ยจะเป็นตัวเน้นถ้าเป็นตัวเน้นก็จะมี47 97 95 97แล้วก็น่าจะเป็น40ด้วยใช่ไหมที่ขีดไว้ให้ นะครับ
40นี่คือว่าถ้าใครชอบก็กันเอาไว้ค่ะ
อ๋อเป็นตัวกันเนาะเป็นตัวกันนะครับ40เนี่ยเป็นตัวกันเอาเดี๋ยวผมให้ดูบนหน้าจอมีอยู่แล้วนะครับหน้าจอขึ้นให้แล้วตัวเน้นๆก็จะมี47
ค่ะ
95และ97นะครับ47 95และ97ตัวกันก็คือ40อันนี้เลข3ตัวเลข3ตัวพี่น้ำทิพย์อันนี้เลยใช่ไหม
ค่ะสามตัว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีตัวเน้นไหมครับ3ตัวหรือว่าแล้วจะไปทั้ง3 เลยตัวละบาท
ตัว แล้ว แล้วแต่ FC จะชอบค่ะ
<laughs>
แต่ถ้าว่าพี่จิ้มพี่ก็จิ้มตีหกลังกาเลย
ตี6ลังกาป้าที่โทษตี 6ลังกาตามนั้นนะครับที่อยู่บนหน้าจอเป็นกระดาษของพี่น้ำทิพย์ที่ส่งมาให้ตาเลข3ตัวก็ประกอบไปด้วย4
ค่ะ
9 5 3 4 7 0 3 2แล้วก็2 9 7นะครับ4ตัว4 9 5 3 4 7 0 3 2แล้วก็2 9 7แบบเน้นๆให้หน่อยสิพี่น้ำทิพย์
เน้นเน้นชุดสามตัวเหรอคะ
ใช่มีตัวไหนคิดว่าน่า
ถ้าเน้นชุดสามตัวก็เอาตัวที่ตรงกับ AI เลยค่ะตัวที่มีติด799
ตัวไหน อ๋อที่มีติด
ชุดที่ตรงกับ AI
เอาตัวที่ชุดตรงกับ AI เลย
7997อะค่ะ อ่า
7997ว่างั้นโอเคอยู่นะ
ถ้าสามตัวก็ใส่
93
297
297
ตีลังกา 6กลับ
โอ้297ตีลังกาเอา6กลับเลย ก็ว่ากันไปแหละป้าติโต
ใช่ค่ะ แล้วก็495ก็สวยนะคะ
495 ก็สวยเอาละ
สี่สี่ ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดว่าพูดว่าสวยเนี่ยมันก็สวยทุกตัวนั่นแหละ
ถ้าคนชอบเขาถ้าคนเขามักอะไรเขาเรียกมักเล่นใช่ไหม
คนมักเล่นคนมักหวย
ภาษาอีสาน มักเล่นเขาจะไม่เกี่ยงใช่ไหมคะ
ถ้าคน
อะไรประมาณนี้ ถ้าชอบก็โอเคเล่นไปไม่งั้นก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนค่ะ
ดูแนวทางไปก่อนโอเคครับผมพี่น้ำทิพย์ครับขอบคุณมากครับพี่น้ำทิพย์ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้ำทิพย์มากๆนะครับเอาให้แคปหน้าจออันนี้คือเลขของพี่น้ำทิพย์นะครับงวดที่ผ่านมา วันศุกร์ก็ถือว่าข้าวทั้งตัวเจาะตัวรูดนะ ข้าวอยู่แต่ว่าไม่ได้นำเสนอแต่เอาไปลงในกลุ่มอยู่นะครับเอาไปลงไปเป็นแนวทางในกลุ่มอยู่นะครับในกลุ่มก็มี เฮฮากันแต่ว่าตอนนี้ย้ายกลุ่มไป Open Chat แล้วครับบางคนก็เข้าได้บางคนก็เข้าได้เข้าไม่ได้โอ้ปวดหัวส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัย <laughs> ไม่ได้เก่งเรื่องของเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ